พบกันอีกครั้งนะครับ และนี่คือ Ohpapastudio ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยดูคลิปของเรา เราคือผู้ที่จะช่วยให้คุณสร้างรายได้จากโลกออนไลน์
Sorry ass DJ.
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Ohpapastudio นะครับสำหรับ EP ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการใช้แอป kinemaster นะครับ ในการตัดต่อวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการใส่เพลงลงไปในคลิปนะครับ ก็ผมจะใช้คลิปจากครั้งที่แล้วเลยนะครับ ก็จะเป็นการนี้จะเป็นโครงการที่เราได้เคยทำมาไว้แล้วนะครับ ก็คลิกไปที่โครงการนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ามา ทุกคนคงจำได้นะครับ ถ้าเกิดใครยังเพิ่งเคยดูคลิปนี้นะครับ ย้อนกลับไปดู EP แรกนะครับ การตัดต่อวิดีโอนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนการใส่เพลงหรือว่าซาวด์ดนตรีนะครับ พอเราเข้ามานะครับ หน้าแอปก็ลองเปิดดูคลิปวิดีโอที่เราได้ทำไว้นะครับ
ขนมปังยั่วๆจ้า
อันนี้จะเป็นคลิปที่เราทำไว้แล้วเมื่อ EP ที่แล้ว EP ที่ 1 นะครับ ต่อไปเราจะใส่เสียงเพลงนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู Audio นะครับ ที่เป็นรูปตัวโน้ตตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็จะเข้าไปดูที่เพลงนะครับ ที่เราเก็บเอาไว้ ตรงนี้จะเป็นแท็บเมนูนะครับ เราสามารถเลื่อนได้ ถ้าเกิดเป็นเพลงที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มันให้เราเลือกที่โฟลเดอร์นะครับตึ๊กตรงนี้พอคลิกเข้ามานะครับ มันจะมีตรงนี้ เป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งครับคลิกมาที่ดาวน์โหลด นี่ก็จะเป็นเพลงนะครับที่เราดาวน์โหลดมา แต่อันนี้ผมจะใช้เพลงจากคลังเพลงนะครับของแอป kinemaster นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ มีทั้งฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะครับ อันนี้เราก็ลองเลือกเพลงดูนะครับ ให้เข้ากับคลิป สมมติผมจะเอาเพลงนี้นะครับ เราเปิดฟังดูก่อน ผมจะเอาเพลงนี้นะครับ การที่จะเอาเพลงไปแทรกในไฟล์วิดีโอนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ กดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ปุ๊บ ไฟล์เพลงมันก็จะมาแทรกตรงไฟล์วิดีโอที่เราทำเอาไว้นะครับ พอเสร็จก็กดเครื่องหมายถูก ก็ลองฟังดูครับ
ขนมปังยั่วๆจ้า
โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การใส่เพลงลงไปในไฟล์วิดีโอนะครับที่เราตัดต่อนะครับ ถ้าเกิดส่วนตรงนี้มันเกินนะครับ เราสามารถติ๊ก ตรงไฟล์เพลงนะครับ ให้เป็นแถบสีเหลือง มันจะทำเหมือนกับเราตัดต่อวิดีโอเลยนะครับ ติ๊กเสร็จนะครับ มันจะมีแถบเมนูสมมุติเรายังไม่ได้ติ๊ก แถบเมนูตรงขวามือมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ พอเราติ๊กเสร็จ ติ๊กให้เป็นสีเหลือง มันจะเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบนี้ ให้เราเลื่อนลงมาหารูปกรรไกรนะครับ เจอรูปกรรไกรแล้วมันจะเขียนคำว่าตัดและก็แยกนะครับ ให้คลิกไปที่รูปกรรไกรมันก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับการตัดไฟล์วิดีโอเลยนะครับ ก็มีตัดไปทางซ้ายของอ่านก็คือเอาทางซ้ายมือทิ้ง ตัดไปทางขวามือของอ่านก็คือเอาทางขวามือเราทิ้ง แยกที่ของอ่านก็คือแยกไฟล์ให้เป็น2ไฟล์นะครับ อันนี้เราจะตัดทางขวามือของอ่านทิ้งนะครับ ก็ติ๊ก ปุ๊บเรียบร้อยครับครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรก็คอยติดตามดูนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปด้วยนะครับ
Sorry ass DJ.